พอจะเห็นวี่แววไหมว่าคุณทักษิณจะสะดุด นะหรือ คล้ายๆว่าจะหัวขมำนี่จากคดีอะไรบ้าง
ผมคิดว่า ชั้น 14 เนี่ยเป็นปัญหาเผชิญหน้าคุณทักษิณ
ที่คุณธีรยุทธ์ร้องเรียนนะ
หลายคนร้องเรียนชั้น 14
อ๋อ แต่เขาบอกอาจจะไม่ถึงคุณตัวคุณทักษิณก็ได้นะ หรือยังไง
จะถึงตัวคุณทักษิณหรือไม่ถึงตัวคุณทักษิณนะฮะถ้าเผื่อมันผิดไป step หนึ่งการร้องเรียน มันก็จะเพิ่มระดับความเข้มข้นขึ้น ถ้าเผื่อมี ไม่โรงพยาบาลตำรวจ ไม่มีบัญชี รายชื่อคนไข้อยู่ในระบบเวชทะเบียน
เวชระเบียน
เอ้าคุณทักษิณไปอยู่ได้ไง การย้อนหลังกลับมาสู่กระบวนการอื่นก็จะเพิ่มขึ้น
คือสุดท้ายนี่พี่เด็กกำลังบอกว่ามันจะลากถึงตัวคุณทักษิณอยู่ดี
ครับ
ทางใดก็ทางหนึ่ง
ทางใดก็ทางหนึ่ง
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ แล้วก็ที่ทุกคนรอเหมือนเป็นกล่องดำของเครื่องบินก็คือไอ้เวชระเบียนที่ว่า
หลายอันนะเรื่องเวชเบียน
หลายอันนะ
เรื่องของกสม.
กรรมการสิทธิ์
กับเรื่องของคณะกรรมการสิทธิ์ ซึ่งคณะกรรมการสิทธิ์ก็ชี้ค่อนข้างชัดเจน
แต่ฟังดูแล้วนี่พี่กำลังบอกว่าแต่นั่นแหละกว่าจะรู้ผล
มันก็จะไปเมษาพฤษภานู่น
มันจะหลังยุบสภาแล้วตามที่เราคุยกันนะ อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
คดีมันจะออกดอกออกผลนั่นแหละครับเผลอๆปลายปีหน้า ฟังดูแล้ว ก็นายกอิงก็เป็นนายกรอบสองถ้าตามนี้นะ
ใช่ตามนี้แกก็จะเป็นรอบสอง ก็จะ
ไม่มี
มาเป็นนายกที่มีประสบการณ์มากขึ้น
โอ้โห
นะฮะ
ไม่มีเหตุการณ์อย่างอื่นที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางเลยเหรอรายทางเนี่ยนะไม่แน่นี่
ไอ้นี่เราเดาไม่ได้ไง
เราไม่ได้นะ
เราเดาไม่ได้ว่าทุกครั้งที่คุณทักษิณออกมาพูดเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะ และทุกครั้งที่คุณอุ๊งอิ๊งออกไปปฏิบัติหน้าที่ นะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเช่นการตั้งคุณกิติรัตน์เนี่ยคณะมนตรีตั้งคุณกิติรัตน์ขึ้นมาเป็น
กิติรัตน์
ก็เป็นประธานบอร์ด
ประธานบอร์ด
เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นไอ้อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเส้นทางที่เดิน
อ๋อแต่นี่เรามองภาพใหญ่ๆไปก่อนนะ
เรามองภาพใหญ่ไปก่อน
ไอ้ภาพเล็กๆที่มันจะเป็นอุปสรรคหรือทำให้เกิดเป็น สะเก็ดระเบิดหรือเป็นระเบิดรายทางก็ว่ากันไป
มันมีหลายเรื่อง
มันจะเกิดหลายเรื่องจนคุณอุ๊งอิ๊งรู้สึกว่าพอแล้วชีวิตนี้ถอยดีกว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้
ทำไมฮะทำไมไม่รู้ใจเขามาก
คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะผมดูแล้วว่าแกสนุกกับการเป็นนายกรัฐมนตรี
กำลังฟิตนะ
มาก คุณจะได้คอยดูว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเก่งขึ้นเรื่อยๆจะเก่งขึ้นเรื่อย
ใช่ไหม คือทำยังไงซื้อเวลารอบแรก
ๆใช่
นะให้ผ่านไปก่อนสักปีหนึ่ง
ให้ผ่านไปก่อนไม่สัก6 เดือน
เอา6-7 เดือน
คุณก็แกก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ จะต้องรู้ ปรับเปลี่ยนวิธี การทำงานการแต่งตัวการอะไรก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
ยังแต่งตัวไม่ดีอีกเหรอ
นะ
ยังแต่งตัวไม่ดีอีกเหรอ
ดีครับ แต่งตัวดีแต่ ไม่ถูกกาลเทศะบางครั้ง
อย่างที่เขาวิจารณ์กันนะ
ครับอย่างนั้นอาจารย์
แต่ว่าพี่เดชเชื่อว่า 6-7 เดือนถ้าคุณอุ๊งอิ๊งผ่านไปได้นะ
ครับ
จะดี
จะดีขึ้น
ทีนี้เราติด
รอบสองประการมาเป็นนายกรอบสองจะดีขึ้น
ดังนั้นถ้าใครจะหยุดอุ๊งอิ๊งต้องหยุดซะก่อน6 เดือนนี้ อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ แต่ก็ไม่แน่อย่างที่คุณสำราญว่า อุบัติเหตุระหว่างทางเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอนะวันหนึ่งเซ็นหนังสือ วันหนึ่งเซ็นหนังสือ50-60 แฟ้ม นะฮะ การขบวนการกลั่นกรอง มันอาจจะผิดพลาดบ้างก็ได้